เพื่อนข้างห้อง เสียงแมวอีกแล้วเหรอ คงมาจากห้องข้างๆ ประตูนนท์เปิดเบาๆ เขาเดินถือขยะออกมา กลิ่นขนมอีกแล้ว หอมเหมือนเมื่อวานเลย อะ มาอีกแล้ว เสียงมิ้วดังออกมาจากในห้อง นนท์อมยิ้ม เจ้ามิว มิวอยู่ไหน มิว นนท์ออกตามหามิว แมวแสนรักของเขา และเขาก็เจอมิว รออยู่หน้าห้องของคนคนหนึ่ง นั่นก็คือห้องของมิว พร้อมกับพบกระดาษใบหนึ่งที่เขียนไว้ว่า แมวคุณน่ารักจัง มานั่งรอหน้าห้องฉันทั้งเช้าเลย จากมิว ห้องข้างๆ นนท์อ่านและอมยิ้ม ขนมคุณอร่อยดีนะครับ ถึงจะไหม้ไปหน่อยก็ตาม <laughs> หืม แอบดมกลิ่นทุกวันเลยละสิ นนท์หน้าแดง งั้น ลองชิมที่ไม่ไหม้ไหมคะ มิวยื่นจานขนมให้ ขอบคุณครับ <laughs> หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ยืนคุยกันที่รั้วกั้นระเบียงตรงกลาง คุณรู้ไหม ฉันอยู่ห้องนี้มาเกือบครึ่งปีแล้ว ก็เพิ่งได้คุยกับคุณก็วันนี้แหละ เออ ผมก็ไม่คิดว่ากลิ่นขนมของคุณจะทำให้ผมกล้าพูดได้ขนาดนี้ <laughs> งั้นไว้ฉันทำขนมให้แมวกินอีกนะ เอ้า แล้วของผมล่ะ <laughs> ของคุณก็ต้องมาขอด้วยตัวเองสิ คุณเพื่อนข้างห้อง